ใครได้ดูฟุตบอลทีมชาติไทยเจอฟิลิปปินส์นะครับ มันมีจังหวะหนึ่งที่สำคัญมากนะครับ ก็คือนักบอลทีมชาติไทยหรือทีมชาติไทยเนี่ยร่วมเล่นกันโดยการใช้รูปแบบของคลื่นทะเล เพื่อเอาชนะแผงเกมรับคู่ต่อสู้ จากภาพเนี่ยมันเป็นนาทีที่ประมาณ แปดสิบเอ็ด นะครับ ถ้าจะไม่ผิดก็ แปดสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับ ซึ่งจังหวะเนี้ยถ้าอยากดูแบบเป็นคลิปเนี่ยเราต้องไปดูที่ YouTube ช้างศึกนะครับ ต้องลงแบบไปดูแบบไม่ใช่ไฮไลท์นะ ไปดูแบบที่เขาลงไว้เต็มเกมอ่ะ แล้วก็เราก็กลับไปดูเลยนะครับ ไปดูที่นาทีที่ตรงนี้เลยนะครับ เราจะเห็นถึงการร่วมเล่นของทีมชาติไทยในรูปแบบของคลื่นทะเล คนนี้ก็ส่งให้คนนี้อย่างนี้ คนนี้ก็ส่งให้คนนี้อย่างนี้ ส่งให้อย่างนี้ เป็นรูปแบบเหล่านี้ต่อเนื่องกันไป นำมาสู่อะไรครับ นำมาสู่การที่เอาชนะแผงเกมรับคู่ต่อสู้ที่แบบตามประกบคอยบังทางอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นไง เป็นจังหวะทะลุช่องแล้วก็เปิดกลับเข้ามานะครับ สร้างจังหวะในการที่จะยิงประตู ซึ่งนี่เป็นรูปแบบที่สำคัญมากนะครับ เพราะรูปแบบเนี้ยคือรูปแบบที่เอาไว้เอาชนะคู่ต่อสู้เวลาที่คู่ต่อสู้ประกบหลังเรา ที่ที่เราไงพี่ผมผมเจอแบบประกบติดตัวทำไงดีทุกคนคู่ต่อสู้ทุกคนประกบติดตัวผมและเพื่อนผมผมเอาตัวรอดไม่ได้ผมไม่มีทางเลือกผมก็เล่นยังไงผมก็เลยเคลียร์ทิ้งดูนี่นั่น ผมบอกได้เลยนะมันมีแนวทางมันมีวิธีแก้มันมีวิธีที่อะไรมันมีวิธีการเล่นที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้มีวิธีการเล่นที่จะเอาชนะเราป้องกันเราแล้วก็มีวิธีการที่เอาชนะอีกฝ่ายโดยการใช้รูปแบบเหล่านี้จำภาพนี้ได้หรือเปล่าภาพที่ผมทำให้ทุกคนดูอ่ะเวลาที่เราเจอแผงคู่ต่อสู้หนึ่งชั้นสองชั้นหรือสามชั้นเราจะทำยังไงผมทำเป็นแนวทางให้แล้วอย่าเชื่อผมทั้งหมดแต่ให้ดูเป็นแนวทางและต่อยอดคิดเองทำเองนะครับเราจะเห็นเลยนะว่ามันมีรูปแบบเหล่านี้ในการเอาชนะคู่ต่อสู้ออกข้างเล่นเส้นทะยังหนึ่งทะยังสองจ่ายทะลุช่องนั้นช่องนี้โยนข้ามไปอะไรก็ตามหรือคืนหลังแล้วโยนข้ามไปและมีอันนึงที่ผมยกระดับขึ้นมาให้ทุกคนเห็นก็คือรูปแบบเหล่านี้เห็นไหมผมมีรูปแบบอะไรบ้างผมยกตัวอย่างอยู่สามอย่างนะครับมีซิกแซกมีข้ามบันไดแล้วก็คลื่นทะเลที่ผมตั้งเองนะครับตั้งชื่อเองใครจะเรียกไงก็ได้นะครับซึ่งทีมชาติไทยเนี่ยก็ได้ใช้รูปแบบคลื่นทะเลในการเล่นเห็นไหมแล้วเห็นไหมว่าแบบมันเป็นลักษณะเหมือนที่ผมทำให้ทุกคนดูหรือเปล่าแล้วเห็นหรือไหมว่าโค้ชทีมชาติไทยต้องการให้ทีมชาติไทยเล่นยังไงมีวิธีการไหนบ้างเพื่อเอาชนะคู่ต่อสู้จริงๆมันมีหลายวิธีนะครับแต่เห็นไหมว่ามันมีรูปแบบอะไรบางอย่างที่แบบเฮ้ยใช่เลยพี่เหมือนเลย เห็นไหมแต่แทนที่เราอ่ะจะเพิ่งรู้อ๋อดีจังเลยที่นั่นตรงนี้วิเคราะห์อ๋อทีมชาติไทยมีรูปแบบการเล่นที่หลากหลายดีจังเลยโอ้โค้ชเก่งมากผมบอกได้เลยนะว่ามันอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้นมันอยู่ที่ความรู้ในหัวเราที่ที่เราต้องรู้มาก่อนแล้วอ่ะก็แทนที่จะแบบเราแบบอะไร <laughs> ติดทีมชาติแล้วก็ค่อยมารู้อย่างเงี้ยโค้ชโค้ชอะไรโค้ชค่อยมาบอกเราเราก็รู้ก่อนเลยว่าอ๋อโค้ชจะใช้รูปแบบเหล่านี้ในการเอาชนะคู่ต่อสู้ส่วนโค้ชจะทำยังไงจะใช้รูปแบบไหนว่ามาเลยโค้ชเห็นป่ะมันก็จะคุยกันง่ายไม่ต้องเสียเวลาที่จะแบบติวแท็กติกนู่นนั่นเอาคนนี้ขยับอย่างนี้นะจัดท่าทางอย่างนี้มามุมนี้นะจังหวะนี้จะเป็นอะไรเกมรับเป็นรุกนะทำอย่างนี้โอ้จัดท่าทางอย่างนี้เพื่อทำรูปแบบข้ามบันไดขึ้นทะเลซิกแซกไปเห็นป่ะก็เลือกเลยสมมติผมเป็นโค้ชทีมชาติไทยอย่างเงี้ยผมก็บอกอ่าเดี๋ยวเนี่ยเจอพื้นที่ผู้เล่นฟิลิปปินส์ทำอย่างเงี้ยในพื้นที่นี้นะเดี๋ยวเราจะเล่นรูปแบบขึ้นทะเลเลยนะเราจะเล่นรูปแบบข้ามบันไดนะเราจะเล่นรูปแบบซิกแซกนะแล้วเราเห็นภาพแต่ละภาพไหมที่ที่สำคัญคือผมอยากให้ทุกคนต่อยอดมันไม่ใช่แค่แบบอ้าวทีมชาติไทยขึ้นทะเลผมต้องทำบ้างเป็นรูปแบบที่ดีแล้วต้องจดจำนำไปใช้ เรียบร้อยนะครับผมบอกเลยเรียบร้อยไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับมันดีแล้วทำให้เราได้เรียนรู้ได้ข้อมูลเพิ่มขึ้นแต่เราจะไม่สามารถคิดต่อยอดด้วยตัวเองได้เกิดคู่ต่อสู้ป้องกันได้หรือช่องมันไปไม่ได้หรือว่าแบบคู่ต่อสู้จับทางได้อย่างเงี้ยเราก็ไปไม่เป็นเราก็แบบอ้าวพี่มันซิกมันอะไรมันทำแบบขึ้นทะเลไม่ได้คู่ต่อสู้มาทำอย่างนี้เห็นไหมเราทำอย่างอื่นได้ไหมข้ามบันไดได้ไหมเนี่ย ยืนอย่างเงี้ยทำข้ามบันไดได้ไหม ส่งบอลแบบขั้นไดขั้นบันไดได้ไหมส่งแบบซิกแซกได้ไหมเราเห็นอะไรไหมหรืออะไรครับแบบง่ายๆเลยอะ <laughs> ที่แบบที่ผมทำให้ทุกคนดูตามภาพอะออกข้างเลือดเส้น ตบกลับเข้าในหรือ ทะแยงหนึ่งทะแยงสองแบบนี้เห็นป่ะหรือจ่ายทะลุช่องไปเลยบอกโหไม่ต้องข้ามบันไดอะไรมากมายไม่ต้องขึ้นทะเลอะไรหรอกพี่จ่ายทะลุช่องเลยใช่สุดยอดนั่นแหละที่ผมต้องการนั่นคือสิ่งที่ผมต้องการจากเราทุกคนเข้าใจไหมผมไม่รู้ว่ามันใช้ได้ผลหรือเปล่าผมไม่รู้ว่าทุกคนนำมาใช้แล้วพลาดแค่ไหนผมไม่สนใจนะครับเพราะสุดท้ายเนี่ยทุกคนมีวิธีแก้ในหัวแล้วที่เหลือเนี่ยทุกคนไปพัฒนาจังหวะต่างๆพัฒนาความฟิตร่างกายอะไรที่ทุกคนแบบมองว่าเป็นปัญหาอ๋อพี่ผมไม่ฟิตโอ้โหพี่ทำไม่ได้ทั้งเกมหรอกโอ้ยอย่างนั้นอย่างนี้เห็นไหมปัญหาทั้งนั้นน่ะ เราแก้ได้เข้าใจป่ะเราก็เห็นรูปแบบต่างๆแล้วนะว่าสมมติเราอยู่ในทีมชาติไทยชุดเนี้ยเราเป็นนักบอลทีมชาติไทยแต่แต่ละคนเนี่ย เราก็รู้แล้วเฮ้ยจังหวะเนี้ยนอกจากทีมชาติไทยทำแบบขึ้นทะเลได้แล้วนะทำรูปแบบอื่นก็ได้เห็นไหมเราเห็นถึงพลังสมองของเราหรือยังพลังความคิดของเราที่สามารถคิดต่อยอดได้เองและอย่าแบบแบบอ๋อโค้ชเอยเก่งมากอย่าบอกอย่างนั้นเต็มๆนะอย่าบอกอย่าเชื่อผมอย่างนั้นนะครับทุกคนคิดได้อะไรมากกว่าผมจินตนาการมากกว่าผมได้มากกว่าผมอีกผมให้แนวทางทุกคนผมเปิดโลกผมเปิดสมองการเล่นฟุตบอลทุกคนให้เป็นอัจฉริยะเข้าใจป่ะให้เหนือชั้นน่ะเข้าใจไหมในเมื่ออีกทีมก็แบบอะไรถูกฝึกมาเรียนรู้มาถูกไหมยังไงยังไงนะสุดท้ายเขาจะต้องรู้ว่าเราต้องทำยังไงแต่เขาจะรู้ได้ไงว่าเราจะไม่ทำอย่างนั้นเขาเขาจะรู้ได้ไงว่าแบบเขาจะจับทางเราไม่ได้มีปัญหาในการเล่นเพราะอะไรเพราะว่าเรามีความคิดที่หลากหลายก็เรารู้แล้วนี่ว่าเจอปัญหาต่างๆเจอแผนเกมรับคู่ต่อสู้หนึ่งชั้นสองชั้นมีวิธีแก้มีการร่วมเล่นกันอย่างนั้นอย่างนี้ได้ที่มันมากกว่าการโยนยาวเนาะว่าโยนยาวไปเองชิ่งหนึ่งสองมันใช้ได้มันดีนะครับแต่มันไม่หลากหลายคู่ต่อสู้จับทางได้หมดนะครับถ้าเขาฟิตอะเรื่องจริงนะครับถ้าเขาฟิตถ้าเขาวิ่งไม่มีหมดคือโดนนะครับแต่ผมจะอธิบายแค่จังหวะเนี่ยจังหวะเนี้ยจังหวะเดียวเห็นไหมแค่จังหวะนี้จังหวะเดียวมันต่อยอดรูปแบบการเล่นรูปแบบความคิดของเราการเล่นบอลได้มากมายผมถึงเอาแค่แบบอะไรภาพภาพแค่ภาพเดียวมาให้ทุกคนดูอ่ะเห็นป่ะแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นเราเห็นถึงการที่แบบรายละเอียดที่มันสามารถต่อยอดไปได้ไหมและนั่นคือสาเหตุนะว่าทำไมต้องสร้างพื้นฐานในการเล่นฟุตบอลก็ประมาณนี้นะบอกว่าทุกคนจะชื่นชอบแล้วก็แบบได้ไอเดียใหม่ๆเยอะแยะนะครับแบบมีความรู้สึกว่าเหนือชั้นขึ้นน่ะจำไว้นะครับสิ่งที่ผมบอกทั้งหมดเป็นแนวทางของเราอย่าเชื่อผมทั้งหมดให้ให้สิ่งที่ผมบอกทั้งหมดเป็นไอเดียของเราเป็นตัวเลือกของเราที่มากขึ้นหลากหลายขึ้นเช่นเราแบบได้บอลปุ๊บเลี้ยงแบกลุยเลยได้ แบบส่งทะลุช่องได้ไหมได้ แต่ถ้าเกิดไม่ได้ทำไงอ๋อถ้าไม่ได้ผมจะเทคหนึ่งสองอ๋อไม่ได้ผมจะออกข้างเลเส้นพี่ถ้าไม่ได้ผมจะโยนยาวอย่างนี้ ถ้าไม่ได้ผมจะ ซิกแซกถ้าไม่ได้ผมจะข้ามบันไดถ้าไม่ได้ผมจะใช้แบบขึ้นทะเลแบบที่ทีมชาติไทยทำ เห็นป่ะและผมบอกได้เลยนะว่ามันยังไม่จบอยู่แค่นี้เพราะมันรวมไปถึงรูปแบบการทำในแนวลึกแนวกว้างและแนวทะแยงด้วยเข้าใจไหมซิกแซกแนวลึกแนวกว้างแนวทะแยงรู้จักป่ะข้ามบันไดแนวลึกแนวกว้างแนวทะแยงรู้จักไหมขึ้นทะเลแนวลึกแนวกว้างแนวทะแยงรู้จักไหมอย่างที่ทีมชาติไทยทำอยู่ตรงเนี้ยเป็นการเล่นรูปแบบขึ้นทะเลในแนวลึกเอาแค่นี้นะครับผมคิดว่าทุกคนน่าจะเห็นภาพชัดเจนขึ้นแล้วนะครับว่าทีมชาติไทยพัฒนาตรงไหนมากขึ้นนะครับซึ่งผมชอบมากนะครับและผมคิดว่านี่คือสิ่งที่โค้ชทีมชาติไทยหรือ อี ชี อี เขาซ่อนไว้นะครับแล้วผมแถมให้เลยนะแบบจัดเต็มนะครับถ้าเรามองในมุมมองแบบลิงชิงบอลสนามใหญ่เป็นไงมันก็คือการที่อะไรครับการที่ผู้เล่นนอกวงกับในวงร่วมเล่นกันผู้เล่นนอกวงส่งให้ผู้เล่นคนนี้ผู้เล่นคนนี้ส่งให้ผู้เล่นในวงแล้วก็แบบผู้เล่นในวงก็ส่งให้ผู้เล่นนอกวงทำชิ่งนู่นนี่นั่นผู้เล่นในวงเอ้ยผู้เล่นนอกวงหุบเข้ามา เพื่อเพื่ออะไรเพื่อร่วมเล่นการหาช่องจ่ายทะลุช่อง แล้วก็เปิดอะไรเข้าไปนอกปะเห็นไหมทุกอย่างที่มันแบบดูวุ่นวายมันมีแค่นี้จริงๆนะครับมองภาพแบบนี้มองภาพแบบนี้ได้เราจะอ่านเกมออกแล้วก็เข้าใจเกมจริงๆนะครับแล้วที่เหลือในจินตนาการของเราจะบรรเจิดในการเล่นฟุตบอลอย่างมากเราจะได้กลายเป็นนักฟุตบอลที่เหนือชั้นสักทีนะครับ